จ่าเป็นคนชอบยืนหัวแถว เพราะฉะนั้น จ่าเห็นโอกาสทุกเมื่อ เมื่อธุรกิจอย่างตีมาแรง จ่าจะรีบตั้งแถวทันที
จ่าครับ ผมบ่มีตังค์สักบาท ผมจะตั้งแถวใหม่ยังจาได้จะได้ครับ
เงินอยู่ในอากาศ เอ็งสามารถคว้า มันมาได้ก่อ ถ้าเอ็งอยากได้เงินจากจ่า เอ็งต้องคิดว่า เอ็งมีอหย่างตีจ่าบ่มี
ผมครับ ผมมีรังแคครับ
ผมครับ ผมมีกาครับ
ผมครับ ผมมีร้านครับ
ผมครับ ผมมีสมองครับ
Wow.
อืม เอ็งว่ามา
ผมจะขายเก้าอี้ให้จาครับ
อืม เข้าท่าว่ะ แล้วเอ็งจะขายตัวไหน
ผมครับ ผมจะขายให้เก้าอี้ให้จาหนึ่งร้อยบาทครับ
ครับ ผมจะขายเก้าอี้ให้จาห้าสิบบาทครับ
ครับ ผมจะขายเก้าอี้จาสามสิบบาทครับ
ครับ ผมจะขายเก้าอี้ให้จ่าสิบบาทครับ
หันก็ ธุรกิจทุกอย่าง มันต้องมีการแข่งขัน
ขออนุญาตครับ ถ้าเก้าอี้ทุกตัวเป็นของผมแล้วครับ
เยี่ยมมากกิติภพ เอ็งได้ไปต่อ และวันพุธเจอกัน
Oh my god. Did you? Oh my.